สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลสุขภาพ การออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยทำไมถึงยังอ้วนอยู่นะครับ ซึ่งก็เกิดได้จากหลายสาเหตุ สาเหตุแรกก็คือ อาจจะเป็นจากนอนไม่พอ ซึ่งจะทำให้ฮอร์โมนควบคุมความอิ่ม หรือว่าเลปตินเนี่ยมีปริมาณที่ต่ำ ส่วนฮอร์โมนหิวเนี่ยหรือว่าเกรลินสูงขึ้น จึงทำให้อยากอาหารมากขึ้น ก็เลยอ้วนขึ้น การป้องกันก็คือ นอนอย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมนเลปติน ช่วยลดความอยากอาหารได้ สาเหตุที่ 2 อาจจะเกิดจากยาบางชนิด เช่น ยาคุมกำเนิดจะทำให้บวมน้ำ ยาซึมเศร้ากระตุ้นความอยากอาหาร การป้องกันก็คือปรึกษาแพทย์เภสัชกรเพื่อปรับสูตรยา สาเหตุที่ 3 เกิดจากไทรอยด์ทำงานน้อยลง หรือว่าไฮโปไทรอยดิซึม ก็จะทำให้การ burn เนี่ยน้อยกว่าปกติจึงบวมได้ง่ายขึ้น การป้องกันก็คือกินอาหารที่มีประโยชน์ กินอาหารที่มีไอโอดีน พักผ่อนให้พอ ไม่เครียด สาเหตุที่ 4 ความเครียดเรื้อรังสะสม ฮอร์โมนเครียดสูงก็จะส่งผลต่อไขมันในช่องท้อง เพราะอยากแป้ง อยากน้ำตาลมากกว่าปกติ การป้องกันก็คือ ดูแลใจไม่ให้เครียด ทำสมาธิออกกำลังกายช่วยลดความเครียดได้ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลสุขภาพในเรื่องของการเคี้ยวมากขึ้นทำให้สุขภาพดีขึ้นได้อย่างไร ประโยชน์ก็จะมีดังนี้ 1. ลดน้ำหนักได้ เพราะว่าสมองเนี่ยจะหลั่งฮอร์โมนออกมาเป็นฮอร์โมนอิ่ม ก็คือหลั่งออกมากขึ้นก็จะทำให้อิ่มไวไม่ต้องกินเยอะ 2. ลดกรดไหลย้อน การที่อาหารละเอียดนะก็จะทำให้ย่อยง่ายนะครับ แล้วก็จะไม่มีกรดส่วนเกินที่ไหลย้อนออกมา 3. ฟันแข็งแรง น้ำลายจากการเคี้ยวเนี่ยมันจะช่วยขจัดเศษอาหารแบคทีเรียและก็หินปูนได้ด้วย 4. ความจำดีมีสมาธิ เลือดและออกซิเจนเพิ่มขึ้นในสมอง ก็จะทำให้มีสมาธิและความจำดีขึ้น คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเคี้ยวอาหารเฉลี่ย 15 ครั้งต่อคำ ซึ่งถือว่าน้อยเกินไป ควรที่จะเคี้ยวอย่างน้อย 30 ครั้งต่อคำ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลสุขภาพเกี่ยวกับ ketogenic diet นะครับ หรือว่าการกินคีโต ซึ่งการกินคีโตเนี่ยคืออะไร ก็คือการลดอาหาร โดยการจำกัดพวกแป้งแล้วก็น้ำตาล เพิ่มการกินไขมันและโปรตีน ซึ่ง อาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตอย่างพวกข้าวแป้งเนี่ยก็จะถูกย่อยสลายให้กลายเป็นน้ำตาล เพื่อที่จะเป็นพลังงานหลักของร่างกาย แต่ว่าพอเรากินลดลงเนี่ยร่างกายจะหันไปเผาผลาญไขมันที่สะสมไว้แทน ก็จะกลายเป็นสารคีโตนบอดี้นะครับ ซึ่งเป็นที่มาของคำว่าคีโต กินคีโตอย่างไรให้สามารถลดน้ำหนักได้นะครับ ซึ่งการกินคีโตก็จะเน้น การกินอาหารจากพวกไขมันแล้วก็โปรตีนเป็นหลัก แล้วก็ลดการกิน คาร์โบไฮเดรตจำพวกแป้งข้าวน้ำตาล ให้เหลือเพียง 5% หรือว่า 20-50 กรัมต่อวัน หรือแทบจะไม่ได้กินคาร์โบไฮเดรตในมื้ออาหารเลย ก็จะทำให้เกิดภาวะ คีโตซิส หรือภาวะที่ร่างกายเนี่ยนำพลังงานจากไขมันในร่างกายมาใช้เป็นพลังงานหลักแทน การกินอาหารประเภทไขมันแล้วก็โปรตีนจะทำให้รู้สึกอิ่มนาน สารคีโตนบอดี้เนี่ยยังช่วยลดความอยากอาหาร ทำให้เกิดการจำกัดปริมาณแคลอรี่ที่ต้องกิน ก็จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักได้ ซึ่งไขมันในอาหารก็จะแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ก็คืออาหารที่มีไขมันไม่อิ่มตัว หรือว่าไขมันดี ส่วนใหญ่จะอยู่ในพวกพืชผักแล้วก็ปลาที่มีไขมัน อย่างเช่นปลาทะเลแซลมอนอะโวคาโด น้ำมันมะกอก น้ำมันดอกทานตะวัน ถั่วเหลือง น้ำมันงา ส่วนอาหารที่มีไขมันอิ่มตัว ก็จะมีทั้งไขมันดีและไขมันเลว ส่วนมากก็จะพบในเนื้อสัตว์ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากนมและพืชบางชนิด อย่างเช่น เนื้อสัตว์ น้ำมันหมู ไก่ โยเกิร์ต เนย ชีส กะทิ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันปาล์ม ผลข้างเคียงจากการกินคีโต ก็คือหากเป็นคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว ไม่ใช่สตรีตั้งครรภ์เนี่ย ก็คือสามารถกินแบบคีโตได้ แต่ว่ามีโรคประจำตัวก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์ก่อน และทีนี้การกินคีโตมันก็จะมี ผลข้างเคียงต่างๆที่ตามมา ก็จะอย่างเช่น มีไข้คีโต ก็คือคนที่กิน คีโตเนี่ยจะมีภาวะคีโตซิส ก็จะทำให้รู้สึกเหมือนเป็นไข้ไม่สบายตัว แล้วก็มีปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนอ่อนเพลียได้ มีการขาดสารอาหาร เพราะว่าจะลดการกินสารอาหารบางประเภท ขาดสารอาหารบางส่วน ว่าจะเป็นกากใยวิตามิน เกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้ มีท้องผูก ขาดน้ำและแร่ธาตุ ซึ่งร่างกายเนี่ยจะขับสารคีโตนบอดี้ออกจากปัสสาวะ ก็จะทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำเพิ่มขึ้น เสี่ยงต่อการขาดน้ำและแร่ธาตุ เกิดจากร่างกายเนี่ยขับน้ำออก ก็จะทำให้รู้สึกกระหายน้ำมากขึ้น ต้องคอยจิบน้ำบ่อยๆ อาการสมองล้า มีอาการความจำสั้น แล้วก็ไม่ค่อยมีสมาธิ ซึ่งเจอได้ ผิวมันเป็นสิว เกิดจากการที่กินไขมันเป็นปริมาณมาก ก็จะทำให้มีผิวหนังอักเสบได้ แล้วก็เกิดสิวได้ มี Yo-Yo Effect เมื่อหยุดกิน ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ การที่กินคีโตเนี่ยก็จะทำให้ลดน้ำหนักได้อย่างรวดเร็ว สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลสุขภาพเกี่ยวกับ Cyanide Poisoning กันนะครับ หรือว่าภาวะการเป็นพิษจากไซยาไนด์ การเป็นพิษเนี่ยเกิดจากการที่สูดดมก๊าซไซยาไนด์หรือว่ารับประทานสารละลายของไซยาไนด์ เช่น โซเดียมไซยาไนด์ โพแทสเซียมไซยาไนด์ แคลเซียมไซยาไนด์ อาการเป็นพิษของไซยาไนด์จะปรากฏให้เห็น ในเวลาเป็นนาทีหรือว่าภายใน 1 ชั่วโมงเป็นอย่างช้านะครับ ซึ่งผู้ป่วยเนี่ยก็จะมีอาการหมดสติ ชัก แล้วก็ตามมาด้วยภาวะช็อก เสียชีวิตในเวลาอันรวดเร็วหลังจากที่ได้รับสาร แต่กรณีที่กินมันสำปะหลังดิบเข้าไปเนี่ยจะแสดงอาการในช่วงหลายๆชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่าไซยาไนด์ในมันสำปะหลังเนี่ยจะอยู่ในรูปของ cyanogenic glycoside ชื่อ linamarin นะครับ ซึ่งจะถูกเอนไซม์ในลำไส้ย่อยจึงจะค่อยปล่อยตัวไซยาไนด์ออกมา ซึ่งตัวไซยาไนด์นะครับจะยับยั้งกระบวนการ electron transport ในไมโทคอนเดรียของเซลล์ทั่วๆไป ซึ่งก็จะทำให้เกิดภาวะ anoxia ระดับเซลล์ สมองที่ทนต่อภาวะ hypoxia ได้น้อยที่สุดก็จะทำให้มีอาการทางสมองเป็นระยะแรกเลย แล้วก็ไซยาไนด์ก็ยังมีผลต่อระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือด ทำให้ความดันตก มีผลต่อศูนย์ควบคุมการหายใจก็จะทำให้หยุดหายใจ นอกจากนี้อาการทั่วไปของไซยาไนด์ก็มีการตรวจพบผู้ป่วยชักหรือว่าหมดสติความดันต่ำ มีการหายใจช้าหรือว่าหยุดหายใจ แต่ว่าจะไม่มี Central Cyanosis ก็จะนึกถึงภาวะเป็นพิษจากไซยาไนด์ได้นะครับ เนื่องจากตัว venous oxygen เนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ตัวไซยาไนด์เนี่ยก็จะจับกับฮีโมโกลบินกลายเป็นไซยาโนฮีโมโกลบินซึ่งมีสีแดง ก็เลยทำให้ไม่มีภาวะ Central Cyanosis โดยการดู Eye Ground สังเกตสีของ Retinal Vein เทียบกับ Retinal Artery ซึ่ง Retinal Vein ก็จะมีสีแดงขึ้นใกล้เคียงกับ Retinal Artery
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลสุขภาพเกี่ยวกับการกินโปรตีนในแต่ละวันเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ สำหรับบุคคลทั่วไปควรที่จะกินโปรตีนอยู่ที่ 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน เพื่อที่จะให้ได้โปรตีนเพียงพอไปช่วยซ่อมแซมในร่างกายส่วนที่สึกหรอ สำหรับคนที่มีเป้าหมายลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อ ควรที่จะกินโปรตีนอยู่ที่ 1.5 ถึง 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน เพื่อที่จะให้มีโปรตีนมากเพียงพอไปช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อ ถ้ามีไขมันค่อนข้างน้อยก็จะแนะนำอยู่ที่ 2 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน สำหรับนักเพาะกายควรที่จะกินโปรตีนอยู่ที่ 2-3 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน เมื่อป่วยเป็นวัณโรคปอด ควรดูแลตัวเองอย่างไร ซึ่งวัณโรคปอดก็คือโรคติดต่อชนิดหนึ่งที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Mycobacterium tuberculosis หรือที่เรียกสั้นๆว่า TB ซึ่งส่วนใหญ่มักเกิดที่ปอด จึงเรียกว่าวัณโรคปอด สามารถแพร่เชื้อสู่ผู้อื่นได้ผ่านทางละอองเสมหะขนาดเล็ก วิธีการดูแลตัวเอง รีบพบแพทย์เพื่อเริ่มการรักษาด้วยยาต้านวัณโรคให้เร็วที่สุด รับประทานยาสม่ำเสมอตามที่แพทย์สั่ง สวมหน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้อื่น อยู่ในที่อากาศถ่ายเทสะดวก พักผ่อนให้เพียงพอ ขณะไอหรือจาม ต้องใช้ผ้าปิดปาก บ้วนเสมหะทิ้งในภาชนะที่มีฝาปิดทุกครั้ง ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ ผู้สัมผัส ผู้ใกล้ชิด ควรตรวจเอ็กซเรย์ปอด เพื่อคัดกรองวัณโรคแฝง หากต้องอยู่ร่วมกับผู้ป่วยวัณโรค 1. ควรให้ผู้ป่วยแยกห้องกับผู้อื่น โดยเฉพาะในช่วง 2 สัปดาห์แรก 2. สวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องใกล้ชิดผู้ป่วย 3. เปิดประตูหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก และ 4. นำเครื่องนอนไปผึ่งแดดสม่ำเสมอ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ข้อมูลสุขภาพ ผักผลไม้ 5 สี บำรุงสายตา อาหารสีแดง มีซีแซนทีน บำรุงสายตา ชะลอจอประสาทตาเสื่อม อาหารสีเขียว มีลูทีน ป้องกันต้อกระจก อาหารสีเหลือง มีซีแซนทีน และสารต้านอนุมูลอิสระ ลดเสี่ยงโรคต้อกระจก ปกป้องเลนส์จากแสงแดด อาหารสีส้ม มีเบต้าแคโรทีน วิตามินเอ ลูทีน ป้องกันโรคตาบอดตอนกลางคืน อาหารสีม่วง มีแอนโทไซยานิน และสารต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันตาพร่ามัวในผู้สูงอายุ อย่าลืมใส่ใจดูแลสุขภาพดวงตาด้วยอาหาร 5 สี บำรุงสายตาที่หาได้ง่าย ปรุงได้หลายวิธี